ผมเป็นเด็กหนุ่มธรรมดาที่กำลังตามหาความฝัน ความฝันที่ดูเหมือนช่างห่างไกลจากความจริงเหลือเกิน แต่ทุกครั้งที่ผมท้อ ผมจะนึกถึงเรื่องราวของชายคนหนึ่งที่พ่อเคยเล่าให้ฟังเสมอ ชายผู้ที่เป็นนักล่าฝันอย่างแท้จริง
อาวา มาหาว่านะเว้ย
ครับ
ชีวิตของเฮียวัดเริ่มต้นจากครอบครัวคนจีนฐานะปานกลาง มีแปะเป็นหัวเรือใหญ่ของครอบครัว จึงอยากให้ลูกชายคนโตอย่างเฮียมาช่วยสานต่อกิจการที่บ้าน มากกว่าที่จะให้เรียนสูงๆ แต่เฮียวัดกลับไม่คิดเช่นนั้น
อาวะ มาช่วยว่าหน่อยเว้ย หรือจะเลี้ยงไปทำไมวะเสียเวลาเวลาทำมาหากินเปล่าๆเอาเวลาไปหาเงินเข้าบ้านดีกว่า
นั่นคือช่วงเวลาที่หนักหนาเหลือเกินสำหรับการใฝ่หาความรู้ เพราะเฮียวัดต้องแอบอ่านหนังสือในช่วงดึกหลังปิดร้าน
วักน้องไล่แล้วพรุ่งนี้ต้องช่วยว่าทำงานแต่เช้าอ่ะ
แต่ต้องรีบตื่นแต่เช้าเพื่อช่วยแปะทำงาน จึงทำให้เด็กชายวิวัฒน์เข้าเรียนสายเป็นประจำ
แปะ อั๊วสอบติดวิศวะจุฬา อั๊วอยากเป็นวิศวกร อั๊วฝันอยาก
ฝันเรือน่ะมันกินได้เปล่าวะ มันเลี้ยงครอบครัวได้ไหม แต่งงานที่นี่น่ะ มันกินได้แล้วก็เลี้ยงครอบครัวได้เลยเว้ย ลือเนี่ย มันหัวลือจริงๆเลยวะ
หลังจากสำเร็จการศึกษา เฮียวัดตัดสินใจละทิ้งธุรกิจของที่บ้าน เพื่อมาทำงานในสายที่ตัวเองเรียนจบมาโดยตรง ด้วยการรับราชการในตำแหน่งนายช่างฝ่ายโยธา สังกัดกรุงเทพมหานคร ซึ่งชีวิตในช่วงนี้นับว่ามีความสุขดี แต่แล้วจุดพลิกผันก็เกิดขึ้น เมื่อเพื่อนสนิทของเฮียในสมัยมัธยมมาหา และบอกกับเฮียวัดว่า แปะคิดถึงเองมาก อยากให้เองกลับไปช่วยงานที่บ้าน ด้วยความรักที่มีต่อแปะ จึงทำให้เฮียวัดตัดสินใจยอมลาออกจากงานที่ตัวเองรัก เพื่อกลับไปช่วยงานที่บ้านอีกครั้ง
ว่าบอกให้เรือเอาเหล็กไปส่งลูกค้าเรือเอาเอาอะไรไปส่งให้ลูกค้าวะฮะ โอ้ไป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 จัดการ เฮ้ยไอ้หมอเนี่ยมานี่หน่อยเอาไม้กองนี้ไปส่งให้ลูกค้าหน่อยวะ
แปะ อัวกลับมาแล้ว
เฮียวัดได้นำความรู้ที่ได้ร่ำเรียนมาประยุกต์ใช้ในการปรับปรุงกิจการของแปะให้ดีขึ้น
อาวักอีทำอะไรของอีวะ จากล้างยังกระเปิกล้างทอง
ด้วยการขยายธุรกิจใหม่จากเดิมที่จำหน่ายท่อประปาเพียงอย่างเดียวมาเป็นร้านขายสุขภัณฑ์และกระเบื้อง อีกทั้งเริ่มแบ่งโซนพื้นที่ในร้านปรับการจัดวางสินค้าใหม่ให้ชัดเจนยิ่งขึ้น จนทำให้ลูกค้าเริ่มมีเพิ่มมากขึ้นตามไปด้วย
กี่ชิ้นนะชัย สิบห้านะ ใช่เดี๋ยวไปดูตรงนั้นให้เฮียหน่อยว่ามาครบอ่ะนะ
เอาวะ อ่าเนี่ยอ้ายนะ ลือต้องรู้แลเขาให้ลีลีนะ
ชีวิตของเฮียวัดเริ่มต้นใหม่อีกครั้งกับคู่ชีวิตที่สำคัญที่สุดในชีวิตของเฮีย เมื่อธุรกิจเติบโตจนเป็นที่รู้จักมากขึ้น กอบกับสถานที่เดิมเริ่มคับแคบ เฮียวัดจึงเริ่มมองหาลู่ทางในการขยับขยายธุรกิจ และต้องการจะแยกตัวเองออกมาเพื่อร่วมหุ้นทำธุรกิจที่ใหญ่กว่ากับเพื่อน
แปะ เมื่อวานอัวไปได้ที่แถวรัชดามา
อ้าว แล้วเรือเอาเงินที่ไหนไปซื้อล่ะ
อ้ายเป็นคนหามาเองค่ะ
แปะ อัวว่าอัวจะออกไปเปิดร้านเองอะ อัวจะไปเปิดแถวรัชดา
ที่เนี่ย มันเลี้ยงลือไม่ได้แล้วหรือไง
ไม่ใช่แปะ อ้วกก็มีความตั้งใจ
ลือไม่ต้องมาพูดมากหรอก ลือมั่งหัวลือ อวกลี่ว่าอยากจะดูที่ว่าลือเอาตัวรอดไปได้ยังไง
การออกมาทำธุรกิจแบบเต็มตัวเป็นครั้งแรกบนพื้นที่ใหม่ที่ไม่คุ้นเคยนั้น เต็มไปด้วยอุปสรรคนานับประการที่ทำให้เฮียวัดรู้สึกท้อใจเพราะไม่มีลูกค้า แต่โชคยังดีที่ลูกค้าเก่าๆของเฮียช่วยอุดหนุน จึงพยุงธุรกิจให้พอไปได้ ต่อมาไม่นานในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบหก เกิดวิกฤตการณ์น้ำท่วมใหญ่กรุงเทพ บ้านเรือนของผู้คนเสียหาย ดังนั้นหลังจากที่น้ำลด ผู้คนจำนวนมากจึงต้องรีบซ่อมแซมบ้านเป็นการใหญ่ทุกคนเริ่มมองหาร้านบุญถาวร จนทำให้ชื่อของบุญถาวรเริ่มติดปากของลูกค้ามากขึ้นนับแต่นั้นเป็นต้นมา จากธุรกิจที่ดีวันดีคืนของบุญถาวร วันหนึ่งเพื่อนของเฮียได้เล็งเห็นถึงโอกาสในการเติบโตที่ใหญ่กว่า จึงชักชวนเฮียวัดก่อตั้งโครงการขนาดใหญ่ที่มีชื่อว่าบุญถาวรสี่มุมเมือง ซึ่งเป็นการขยายธุรกิจออกสู่ชานเมืองอย่างแท้จริง เฮียวัดทุ่มเทและคาดหวังกับโครงการนี้มาก มันเป็นฝันที่รอคอยของเฮีย เฮียทำงานหนักตลอดเวลา จนมีคนกล่าวว่าห้องทำงานของเฮียวัดอยู่กลางแจ้ง
นี่นะ ไม่รู้แหละไปไปทำมา คุณไปทำมาให้ผมพรุ่งนี้ต้องเสร็จ อ่ะเอาคุณไปเช็คก่อนมา ซ้อ ว่าขอบใจนะ
ไม่ต้องห่วงนะ ที่บ้านอ่ะ อ้ายดูแลเอง
นั่นเป็นกำลังใจที่สำคัญที่สุดสำหรับเฮียที่ทำให้เฮียเดินหน้าต่อไปได้ ในด้านการทำงานนั้นเฮียวัดเป็นทั้งนักคิดและนักปฏิบัติที่ลงมือทำทุกอย่างด้วยตัวเองเสมอ จนกลายเป็นต้นแบบของลูกน้องทุกคนในบุญถาวรทั้งในด้านความขยันมุ่งมั่นสมถะและเสียสละ ไม่เพียงเท่านี้ ความรักและความปรารถนาดีที่มีต่อลูกน้องทุกคนจึงทำให้เฮียวัดนำเอาระบบเถ้าแก่น้อยมาทำให้เกิดการสร้างงานย่อยๆให้กับแรงงานระดับล่าง ให้ทุกคนมีงานทำสามารถเลี้ยงตัวเองและครอบครัวได้และมีสิทธิ์เป็นเจ้าของธุรกิจของตนเองอย่างเสมอภาคกัน
เฮ้ยน้องจอดรถรับของไหนอ่ะ
ทางนู้นเลยครับ
ทางนู้นใช่ไหม
ครับครับทางนู้นเลย
ใจครับใจ โหรถที่นี่เยอะดีนะ
อ๋อ ของพนักงานที่นี่ทั้งนั้นนะคะ
โอ้โห รวยขนาดนั้นเชียว
อืมเฮียวัดเขาเป็นคนซื้อให้นะคะ พวกเราลืมตาอ้าปากได้เขาเพราะว่าเฮียวัด เนี่ยเรียกว่าเป็นเถ้าแก่น้อยกันเลยนะคะ
แล้วเฮียอยู่ไหนอ่ะจะได้สมัครงานพนักงานที่นี่บ้างอ่ะ
โบกรถอยู่ด้านโน้นนะคะ
บอกรถอยู่เหรอ เสื้อขาวปะ
ใช่ค่ะ
ใส่กางเกงขาสั้น
ใช่ค่ะ
ใส่แว่นด้วย
ค่ะ
วันนี้ปะ สวยแล้ว
ด้วยแนวคิดอันชาญฉลาดและมองการไกลของเฮียวัด บุญถาวรจึงเจริญเติบโตอย่างรวดเร็ว ด้วยการใช้ระบบคอมพิวเตอร์ที่ทันสมัย การจัดการอย่างมีประสิทธิภาพ ถึงแม้บุญถาวรจะเปลี่ยนไปมากเพียงใดก็ตาม แต่เฮียกลับไม่เคยเปลี่ยน เฮียยังคงมีฝัน ฝันที่ยังหยุดลงไม่ได้ พ่อผมยังเล่าว่า วันหนึ่งที่พวกเรานั่งพักหลังจากที่กรำงานหนักมาด้วยกันกับเฮีย มีใครคนหนึ่งในกลุ่มถามขึ้นมาว่า
เอ่อเฮียครับ ฝันของเฮียเนี่ยเป็นจริงหรือยังครับ
ยัง ยังอีกไกล
นี่ฝันของเฮียยังไม่เป็นจริงหรือครับเฮีย
ใช่ จนกว่าพวกเราทุกคนที่นี่ พวกเราทุกคนในบุญถาวร จะมีกินมีใช้ มีความสุขไม่เดือดไม่ร้อน
แต่พวกเราตอนเนี้ยก็มีกินมีใช้ มีความสุขแล้วนะครับเฮีย
ยัง ฝันของเฮียยังไม่หมดหรอกนะ ลูกหลานของพวกเราอ่ะ ต้องมีกินมีใช้ มีความสุขเหมือนกับพวกเรา สมัยก่อน เฮียไม่มีโอกาส เฮียรู้ว่าโอกาสเนี่ย มันมีค่ามากแค่ไหน เฮียจะสร้างโอกาสให้กับลูกหลานพวกเรา นะ
นี่แหละ นักล่าฝันที่ยิ่งใหญ่ของผม ผมมีฝันเหมือนเฮีย มีความมุ่งมั่น ผมจึงพาความฝันของผมเดินทางมาที่นี่ ที่บ้านหลังใหม่ บ้านที่ชื่อ บุญถาวร
และในวันนี้เธอนั้นจงหยัดยืน และลุกขึ้นอีกครั้ง ด้วยพลัง ในหัวใจ อย่าไปยอมแพ้ให้กับปัญหาใดๆ จงพร้อมจะอดทนก้าวไปสู่หนทางที่ฝันใฝ่ด้วยตัวเอง บนถนนที่คนก้าวเดิน จะเป็นดังภาพสะท้อนให้เห็นละครที่ต่างชีวิตไป ทุกครั้งที่เธอ หมดหวัง หมดสิ้นกำลังท้อแท้ในใจ
คือทุกครั้งที่เฮียวัดเข้ามาที่ร้านเนี่ย ทุกคนจะดีใจอะค่ะ ว่าเฮียมาเฮียมาเยี่ยมอะไรเงี้ย
เฮียวัดเปรียบเสมือนพ่อคนที่สองนะคะถึงจะดุแต่ก็ใจดี
คือเฮียจะทำงานเหนื่อยกว่าพนักงานอีก
เฮียเป็นคนที่พูดจริงทำจริง
เฮียวัดคืออัจฉริยะในหลายๆด้านค่ะ
คุณวิวัฒน์หรือเฮียวัดคือสุดยอดของคำว่าผู้ให้
เปรียบเสมือนต้นแบบในการดำเนินชีวิต
คือผมมีวันนี้ได้ เพราะเฮียได้ให้ คำสอน
เฮีย สอนอยู่เสมอ ทำงานอย่าให้ตัวเองหยุดนิ่งอยู่กับที่เพราะว่าถ้าเราหยุดหยุดนิ่งอยู่กับที่เนี่ยคนเรามันก็จะไม่พัฒนาตัวเอง
ผมจะจำคำเฮียที่เฮียบอกผมว่า ทำงานอ่ะอยากรวยเหมือนเฮียต้องตื่นแต่เช้า
ขอบคุณครับที่ให้ ความเป็นอยู่ที่ดีกับครอบครัวของผม ตลอดมา มันตื้นตันครับ
ขอบคุณเฮียครับที่ช่วยเหลือพวกเราทุกคนนะครับ
ก็สอนลูกตลอดนะครับว่าอย่าลืมบุญคุณของบุญถาวร
ผม ดีใจมากที่ได้มาอยู่กับเฮียครับ
ผมถามว่าผมคิดถึงเฮียไหมครับผมคิดถึงทุกวันนะครับผม ไม่มีโอกาสได้เจอเฮีย
ขอให้เฮียเนี่ยจงมีความสุขแล้วก็ขอให้มีสุขภาพดีตลอดไป
ทุกวันนี้ก็ มีมาทุกอย่างก็เฮียเขาเป็นคนให้
คือผมจะขอ ทำดีที่สุดให้เฮียครับ จะไม่ลืมบุญคุณเฮีย
เคงเป็นไงบ้างเหนื่อยไหม โอ้ยแค่เฮียถามคำนี้คำเดียวอ่ะเคงทำตายก็ยอมอ่ะ
และขอตอบแทนบุญคุณเฮียด้วยการทำงานให้เฮียอย่างความซื่อสัตย์ จริงใจ
ให้ความดูแลคนเก่าตลอดไม่เคยทิ้ง
ก็อยากให้มีเฮียมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงอยากอยู่เป็นร่มโพล่มไทรแบบบุญถาวรไปนานๆอย่างนี้ค่ะ
ก้าวไปสู่แสงทองของวันใหม่ด้วยตัวเอง